ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ กองทัพธรรมของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ บทที่ ยี่สิบสอง อาคันตุกะแห่งราตรี นอกปราการอโยธยามหานครทางประตูด้านบุรพา มีโรงดินจำหน่ายอาหารมุงด้วยแฝกขนาดใหญ่หลายหลังติดกัน ซึ่งถมดินไว้สูงในภายในและใช้พื้นดินนั้นเป็นที่ตั้งตั่งสำหรับนั่งและตั่งสำหรับวางอาหาร การถมดินในภายในไว้สูงก็เพื่อป้องกันความชื้นแฉะในฤดูฝนและกันน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก โรงแฝกเหล่านี้เป็นทุกอย่างที่เจ้าของปรารถนาจะให้เป็น คือเมื่อดวงตะวันอัสดงแล้วประตูพระนครปิดแล้ว คนเดินทางต่างแดนที่เข้าสู่พระมหานครไม่ทัน อาจเช่าเป็นที่พักค้างแรมเพื่อรอเวลารุ่งสว่าง ในการพักแรมนั้นมีเตียงไม้ซึ่งใช้เชือกปอถักขึงเป็นพื้นเตียง วางเรียงเป็นแถวๆไป สุดแต่ใครจะเลือกพักบนเตียงใด และเตียงนั้นก็ตั้งอยู่บนพื้นดินอันได้ปราบพื้นไว้เรียบแล้ว ที่พักแรมนี้จัดไว้โดยเอกเทศ ไม่ปะปนกับที่ขายอาหาร โรงแฝกหลังที่ขายอาหารตั้งอยู่ใกล้ทางเดิน ส่วนโรงแฝกสำหรับใช้เป็นที่พักตั้งอยู่ลึกเข้าไป นอกจากนั้นยังมีโรงสกา ซึ่งผู้ชอบการพนันพอใจยังเวลาให้ล่วงไปในที่นั้นด้วยความเพลิดเพลิน บางคราวได้ก็ร่าเริงแจ่มใส บางคราวเสียก็ทอดถอนใจ และบางครั้งก็ถึงกับคิดทำลายชีวิตของตน ทั้งในโรงอาหารและโรงสกาย่อมมีตั่งใหญ่น้อย ทั้งเพื่อนั่งและเพื่อเป็นที่ตั้งอาหารและตั้งกระดานสกา เป็นแหล่งชุมนุมคนเดินทางและชาวบ้านหมู่ใหญ่นอกเมือง ซึ่งพอใจในการจะบริโภคอาหารและเล่นสกาหรือจะดื่มสุรา ปานาคารหรือโรงดื่มสุราภายในพระนครได้เป็นอันเลิกล้มไปสิ้น จำเดิมแต่พระเจ้าสุรเสนะทรงขอให้ชาวเมืองพากันงดเว้นหรือลดหย่อนการดื่มลง แต่ร้านภายนอกพระมหานครกลับเจริญขึ้น และเป็นแหล่งชุมนุมชนใหญ่ ภายในเวลาปฐมยามแห่งราตรี เมื่อประตูเมืองปิดแล้ว ราชบุรุษก็ตรวจตราแต่ภายในปราการ ส่วนนอกปราการนั้นมิได้อยู่ในเขตแห่งการตรวจตรา จึงเป็นทุกอย่างที่เจ้าของโรงแฝกปรารถนาจะให้เป็น เช่น เป็นที่พักผู้เดินทาง เป็นโรงอาหาร เป็นโรงสุรา และโรงการพนัน ด้วยประการฉะนี้ ในที่ใดมีชนหมู่มาก มีโรงสุรา และโรงการพนัน ในที่นั้นย่อมมีผู้ตั้งตัวเป็นนักเลง เป็นเจ้าถิ่นทั้งโดยตรงและโดยอ้อมปะปนอยู่เป็นธรรมดา วัดสาณฤดูย่างเข้ามาแล้ว คนเดินทาง พ่อค้าเกวียน พ่อค้าม้า และพ่อค้าที่เดินด้วยเท้าเปล่า ต่างก็พยายามจะเดินทางเร่งให้ได้ทันเข้าพักในเมืองก่อนที่หนทางทั่วไปจะเป็นหล่มเป็นตมจนเดินไม่ได้เพราะฝนตกหนัก ค่ำวันนั้นโรงแฝกซึ่งกว้างขวางมีหลายตอนดูประหนึ่งว่าเล็กไปเพราะชาวบ้านหมู่ใหญ่นอกเมืองรวมทั้งคนเดินทางที่เป็นพ่อค้าบ้างเป็นช่างบ้างเป็นคนธรรมดาซึ่งต้องการไปมาเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องบ้าง ไปรวมกันอยู่อย่างแออัด ผู้ต้องการที่พักก็เข้าพักณโรงแฝกลึกถัดเข้าไปผู้ต้องการอาหารต้องการสุราและต้องการเล่นสกาก็หาที่นั่งอันเหมาะแก่ความต้องการของตนสั่งอาหารสั่งสุราหรือเล่นสกาพนันกัน แสงคบหญ้าและประทีปน้ำมันทั้งภายนอกและในโรงแฝกส่องแสงแม้จะไม่เหมือนเวลากลางวันแต่ก็สว่างพอที่จะทำให้มองเห็นหน้ากันได้ถนัด เสียงพูดจากันเสียงสวนเสเฮฮาย่อมเป็นไปประหนึ่งว่าจะไม่มีใครในที่นั้นรู้สึกว่าความทุกข์คืออะไร ในโรงสกาซึ่งเป็นทั้งโรงสุราหรือปานาคารด้วยนั้นมีกระดานสกาอยู่สองกระดานมีคนนั่งบนตั่งล้อมวงโยนลูกโลหะสี่เหลี่ยม เพื่อให้อายะที่ตนเลือกไว้ตกลงมาได้คะแนนที่กำหนดในขณะลงมือเล่น หมายเหตุในกระดานสกาที่ทำด้วยไม้หรือโลหะมีอายะหรือช่องสกายี่สิบสี่ช่องซึ่งมีชื่อเรียกครบยี่สิบสี่เมื่อเริ่มเล่นใครจะเลือกชื่อไหนเป็นตัวชนะของตน หรือลัคกี้ไดก็ตกลงกันแล้วผลัดกันโยนลูกโดยหมุนลูกก่อนแล้วจึงโยนไปเป็นการพนันที่เล่นกับถึงเอาบ้านเอาเมือง จากชาดกเล่มยี่สิบแปดหน้าสามร้อยยี่สิบเก้าและอรรถกถาชาดกเล่มสิบหน้าสองร้อยสามสิบแปดถึงสองร้อยสามสิบเก้า พ่อค้าเพชรคนหนึ่งพร้อมด้วยผู้ติดตามสามคนกำลังแพ้สกาแก่ชายร่างใหญ่นักเลงสกาเจ้าถิ่นอย่างแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว แต่ความเมาในการพนันและความหวังที่จะได้เงินที่เสียไปกลับคืนมาทำให้พ่อค้านั้นมุมานะที่จะแก้มือให้จงได้ดูเหมือนยิ่งแก้มือก็ยิ่งทรุดหนักลง จนถึงกับต้องเอาเพชรพลอยออกมาตีราคาแล้วเล่นต่อไป ซึ่งก็คล้ายกับเป็นการมอบโอนสมบัติอันมีค่าให้แก่นักเลงสกาเจ้าถิ่นโดยลำดับ ความเสียดายทรัพย์ของพ่อค้านั้นทำให้หน้าตาซึ่งผิดปกติอยู่แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นหมองคล้ำ และมีความคิดไกลออกไปถึงเรื่องการจะทำอย่างไรดีเมื่อหมดสิ้นทั้งทรัพย์สินเงินทองและสินค้าเพชรพลอยที่นำมาเพื่อการค้า แล้วความคิดแวบหนึ่งก็มาสู่พ่อค้านั้นคือความคิดถึงเรื่องการฆ่าตัวตายอันเป็นวิธีออกสุดท้าย เทค คือความคิดถึงเรื่องการฆ่าตัวตายอันเป็นวิธีออกทางสุดท้าย เมื่อต้องสูญสิ้นทุกอย่างโดยไม่มีทางแก้แล้ว มุมสุดข้างๆตั่งสกานั้นมีมานพหนุ่มคนหนึ่งแต่งตัวรัดกุมโพกศีรษะนั่งมองดูเหตุการณ์นั้นอย่างเงียบๆไม่มีใครในที่นั้นรู้จักเขา และไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าเขามานั่งอยู่เมื่อไร แต่ลักษณะที่โพกผ้าได้ปิดบางส่วนของหน้าผากทำให้ยากที่จะมองเห็นเขาหน้าอันแท้จริงโดยเด่นชัด เมื่อกหาปณะกองสุดท้ายถูกกวาดไปไว้ข้างหน้าของนักเลงสกาเจ้าของถิ่นนั้น ภายหลังที่การโยนลูกสกาของพ่อค้าแพ้อีกแล้ว ชายหนุ่มคนนั้นก็ลุกขึ้นจากตั่งตรงเข้าไปตบหลังพ่อค้าคนนั้นเบาๆเป็นเชิงปลอบใจและกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะช่วยท่านให้พ้นความหายนะครั้งนี้แต่ท่านจะต้องรับปากว่าจะเลิกเล่นสกาตั้งแต่บัดนี้ไป ยังไม่ทันที่พ่อค้าซึ่งตะลึงในความหายนะของตนจะทันพูดว่าอะไรนักเลงสกาเจ้าถิ่นก็หัวเราะขึ้นด้วยเสียงอันดังพร้อมกับกล่าวสำทับขึ้นว่า เจ้าหนุ่มน้อยจะรนหาความวอดวายอีกคนหรือ รูปร่างอย่างเจ้าควรจะเป็นผู้หญิงมากกว่าจะมายุ่งด้วยสกาอย่างนี้ ชายหนุ่มก้มศีรษะให้แก่นักเลงสกาแต่ไม่ตอบกลับจ้องหน้าคาดคั้นคำตอบจากพ่อค้านั้นพร้อมกับพูดต่อไปว่า ว่าอย่างไรจะรับปากกับข้าพเจ้าได้หรือไม่ว่าจะเลิกเล่นสกาจนตลอดชีวิต แล้วข้าพเจ้าจะช่วยให้พ้นความพินาศ พ่อค้าพูดพึมพำอยู่ในคอด้วยความงุนงงแต่ในที่สุดก็รับปากออกมาว่าถ้าช่วยให้ไม่ต้องล่มจมได้ตนจะเลิกเล่นสกาตลอดไป ชายหนุ่มหันมาทางนักเลงสกาเจ้าถิ่นพลางแก้ห่อกหาปณะทองคำกองใหญ่ออกมาวางข้างหน้ากล่าวด้วยอาการอ่อนโยนว่า ท่านผู้เจริญโปรดเลือกอายะที่ท่านต้องการแล้วโยนลูกก่อน ครั้งแรกเราคิดเงินกันเพียงร้อยกหาปณะทองคำนี้ นักเลงสกาหัวเราะอย่างเย้ยหยันแล้วกล่าวว่าเจ้าหนุ่มน้อยเมื่อเตือนแล้วเจ้าไม่ฟังก็จะต้องสั่งสอนกันไว้ให้รู้สำนึกบ้าง ข้าจะเลือกอายะลูกภัทราแล้วเจ้าเล่าจะเลือกลูกอะไร ชายหนุ่มเลือกลูกสันติในยี่สิบสี่ลูกครั้นแล้วนักเลงสกาก็โยนลูกทันทีเมื่อลูกตกลงมาแล้วก็ดีใจหัวเราะเสียงดัง เพราะถ้าจะเทียบคะแนนหรือลักขะแล้วในสิบลักขะนักเลงสกาได้ถึงแปดลักขะซึ่งนับว่าเป็นฝีมือที่ดีจริงๆชายหนุ่มยิ้มไม่กล่าววาจาแต่ประการใดเอื้อมมือไปรวบลูกสกามาไว้ด้วยกันแกว่งอย่างมีจังหวะแล้วโยนขึ้นไป พร้อมกับพูดว่าฉันเอาชนะเพียงลักขะเดียวก็พอ ซึ่งก็เป็นการน่าประหลาดว่าเมื่อลูกตกลงมาบนแผ่นกระดานแล้วชายหนุ่มได้คะแนนชนะนักเลงสกาหนึ่งลักขะซึ่งนับว่าเป็นฝ่ายชนะทำให้คนดูในที่นั้นร้องหาด้วยความแปลกใจ แต่เพิ่มความโกรธให้นักเลงสกาอย่างยิ่ง เขารวบลูกแล้วโยนขึ้นไปอีก คราวนี้ความที่อารมณ์ผิดปกติ กลับได้เพียงเจ็ดลักขะเท่านั้น ชายหนุ่มโยนลูกขึ้นไปอีก พร้อมกับพูดว่าจะเอาชนะอีกเพียงหนึ่งลักขะ ซึ่งก็เป็นจริงตามวาจานั้นทุกประการ อันเป็นการเพิ่มความเครียดแค้นแก่นักเลงสกายิ่งขึ้น เขาท้ากองกหาปณะทองคำให้มากขึ้นกว่าเดิมเท่าตัวทันที แล้วพยายามรวบรวมลูกบรรจงโยนอย่างตั้งใจ คราวนี้ได้ถึงเก้าลักขะ ซึ่งนับว่ามีหวังชนะอย่างเต็มที่ แต่ชายหนุ่มก็บรรจงรวบลูกอย่างระมัดระวัง แล้วโยนด้วยอาการสงบ คราวนี้ลูกที่ตกลงมาเหมือนหนึ่งแกล้งจับวาง ได้ครบเต็มสิบลักขะ พ่อค้าเพชรถึงกับกระโดดด้วยความดีใจ ปากกล่าวสรรเสริญชายหนุ่มอยู่ตลอดเวลา นักเลงสกาขอเปลี่ยนอายะลูกใหม่เป็นสาวตี ชายหนุ่มก็เปลี่ยนใหม่เป็นมาลี แต่ผลก็คงปรากฏว่าชายหนุ่มได้ชัยชนะอย่างที่นักเลงสกานั้นไม่มีทางจะสู้ได้ ทรัพย์สินเงินทองของพ่อค้าเพชรได้กลับมาสู่ชายหนุ่มนั้น แถมยังมีกำไรจากนักเลงสกาอีกส่วนหนึ่ง เมื่อเห็นว่าสมควรจะเลิกได้แล้ว ชายหนุ่มก็ชวนเลิก และให้พ่อค้าเพชรรับคืนเงินและเพชรพลอยไป ส่วนที่ได้กำไรจากนักเลงสกาเท่าไหร่ก็คืนให้นักเลงสกาไป ตนรวมเงินหนึ่งร้อยกหาปณะทองคำของเดิมเข้าไว้ในถุง แล้วก็ทำท่าจะลุกเดินออกไป นักเลงสกาแกล้งเอาลูกโลหะฟาดลงกับกระดาน แล้วร้องตวาดว่า เล่นได้แล้วจะเลิกไม่ได้ ต้องให้ตนยินยอมจึงเลิกได้ มิฉะนั้นจะต้องเกิดเรื่องกัน เสียงขว้างลูกสกาและเสียงตวาดได้เรียกความสนใจของคนทั้งหลายให้หันมาทางโรงสกานั้น ผู้คนจากโรงสุราโรงอาหารก็มุงเข้ามาดูอยู่เนืองแน่น ชายหนุ่มยิ้มและตอบว่า เงินที่ข้าพเจ้าได้จากท่าน ข้าพเจ้าก็คืนให้ท่านแล้ว เหตุไฉนข้าพเจ้าจึงเลิกเล่นไม่ได้เล่า นักเลงสกาก็ส่งเสียงเอ็ดอึงชวนวิวาทพร้อมทั้งเรียกพวกพ้องให้รุมล้อมชายหนุ่มเข้ามา พ่อค้าเพชรสั่งให้คนติดตามสามคนเร่งเข้าช่วยชายหนุ่ม ส่วนตนเองรีบห่อเพชรพลอยและกหาปณะเพื่อจะเลี่ยงไปเก็บไว้กับน้องของตนที่โรงแฝกด้านใน แล้วจะมาช่วยทีหลัง เหตุการณ์ที่มีเขาจะกลายเป็นเรื่องฆ่าฟันกันก็เกิดขึ้น ชายหนุ่มพูดขึ้นว่า เพื่อไม่ให้คนทั้งหลายในที่นี้ต้องพลอยกระทบกระเทือนไปด้วย ถ้านักเลงสกาปรารถนาจะลองฝีมือกับตนก็ขอให้ออกไปนอกโรงแฝก คนก็แตกฮือเปิดทางให้ชายหนุ่มเดินนำออกไปข้างนอก เขากล่าววาจาอย่างอาจหาญว่า ข้าพเจ้าไม่ได้มาในที่นี้เพื่อหาเรื่องทะเลาะวิวาท เมื่อเห็นพ่อค้าเพชรสิ้นเนื้อประดาตัวก็เข้าช่วยเพื่อให้ได้คืนทรัพย์สิน เมื่อพ่ายแพ้สกาแก่ข้าพเจ้าแล้วจะผ่านหาเรื่อง ข้าพเจ้าก็พร้อมที่จะรับมือท่าน คนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยขอให้ยืนอยู่ด้านหน้าโรงแฝกนั้น ผู้ใดล้ำเข้ามาข้าพเจ้าจะถือว่าเป็นพวกนักเลงสกา ครั้นแล้วชายหนุ่มก็ล้วงมือลงไปในย่ามที่สะพายบ่าหยิบกระสาหรือแส้ซึ่งมีปลายเชือกหนังยาวออกมาถือไว้ พอนักเลงสกาพร้อมด้วยพรรคพวกรวมสามคนมีไม้พลองสั้นบ้างยาวบ้างครบมือ เดินล้ำโรงแฝกออกมาแส้นั้นก็ถูกหวดออกไปรัดคอชายทั้งสามล้มลงพร้อมกันแล้วกระตุกแส้คืนมาพูดว่า ข้าพเจ้าจะไม่ซ้ำท่านขอให้ท่านลุกขึ้นมาใหม่ ทั้งสามคนขัดยอกลุกขึ้นมาด้วยอาการเจ็บปวดแต่ด้วยทิฏฐิมานะก็ตรงเข้าไปอีกแส้ก็หวดออกมารัดล้มลงไปอีกท่ามกลางเสียงอื้ออึงและนิยมฝีมือแส้ของชายหนุ่ม และท่ามกลางความตะลึงพรึงเพริดของคนทั้งหลายและในขณะที่ชายทั้งสามยังนอนดิ้นเจ็บปวดอยู่นี้เองชายหนุ่มได้ร้องบอกว่า ข้าพเจ้าไม่มีเวลามากที่จะอยู่ในที่นี้จะขอลาไปก่อนและขอเตือนไม่ให้ใครตามมาการรับประทานอาหารจงดำเนินต่อไปผู้เดินทางจงได้พักผ่อนเสมือนหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก่อนจากไปข้าพเจ้าขอฝากถ้อยคำไว้สักเล็กน้อยว่า ผู้ต้องการโชคลาภเพราะการพนันนั้นเหมือนหนึ่งผู้ต้องการพึ่งร่มเงาของก้อนเมฆ อาจจะได้ผลบ้างเพียงชั่วครู่ยามเพราะก้อนเมฆคล้อยไปแสงแดดกล้าร้อนแรงก็จะกราดลงมาทำความเดือดร้อนให้มิรู้ส่าง ส่วนผู้คิดตั้งตนด้วยความขยันหมั่นเพียรเปรียบเหมือนผู้สร้างบ้านมุงหลังคาเรียบร้อยซึ่งจะป้องกันแดดและฝนได้ยั่งยืนไม่ลุ่มลุ่มดอนดอนเหมือนอาศัยเงาเมฆ ท่านทั้งหลายจงเลือกเอาเถิดว่าจะพึ่งเงาเมฆหรือมีบ้านเรือนของตนเองดีกว่า ครั้นแล้วก็เดินตรงไปยังม้าที่ผูกไว้ขับขี่หายไปในความมืด ทิ้งความแปลกใจสนใจและความนิยมในน้ำใจนักรบไว้แก่คนผู้ยืนมุงกันอยู่เบื้องหลัง แต่สิ่งที่เพิ่มความฉงนให้แก่คนทั้งหลายมากขึ้นก็คือปรากฏมีชายอีกสามคนแต่งตัวรัดกุมสะพายย่ามแบบเดียวกันซึ่งปะปนอยู่ในกลุ่มชนนั้นได้เดินออกมาและขึ้นม้าควบหายไปในทิศทางเดียวกับชายหนุ่มคนนั้น ซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามาแต่ไหนและรวมทั้งสี่คนนั้นเป็นใคร มีเสียงโจทย์ขานกันอื้ออึงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างประหลาดมีเสียงด่าเสียงบริพาทของนักเลงสกาและผู้เป็นพวกพ้องเป็นไปสับสนสักครู่หนึ่ง แล้วชาวบ้านที่มาชุมนุมณโรงแฝกนั้นก็แยกย้ายกันกลับสู่เคหสถานแห่งตน ผู้เดินทางก็เข้าพักในที่พัก ไฟซึ่งตามสว่างอยู่เมื่อหัวค่ำดับมืดไปแล้วเห็นแต่โรงแฝกหลายหลังซึ่งปลูกติดกันในบริเวณนั้นเป็นเงาดำตะคุ่มเป็นพืชไปในราตรีกัลปักอันสะพรั่งด้วยแสงดาว เสียงฟ้าร้องเป็นระยะระยะไกลออกไปทางทิศเหนือเสมือนหนึ่งเป็นสัญญาณอันเตือนให้ทราบว่าฤดูฝนจะเยี่ยมมาในไม่ช้า มีบุคคลผู้หนึ่งภายใต้หลังคาโรงแฝกนั้นนอนไม่หลับ แม้จะพยายามหลับตาหรือพลิกไปมาเท่าไหร่ก็ตาม บุคคลผู้นั้นคือพ่อค้าเพชรผู้ชอบสกา และก็เกือบจะต้องฆ่าตัวตายเพราะสกา แล้วโดยไม่ได้นึกฝันก็พ้นภัยสกานั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยการลงทุนเพียงเล็กน้อย แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นการลงทุนอันยิ่งใหญ่ที่ต้องเสียดายเป็นอันมาก นั่นคือการปฏิญญาว่าจะเลิกเล่นสกาตลอดไป กลับมาติดตามรับฟังกองทัพธรรมของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ